ไปเล่นไม้ไม่ต้องมีไม้เดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยง
เห็น
อ้าวเด็กๆใครจะไปเล่นน้ำเจ็ดตัว
ไปไปเล่นน้ำ ถอดเสื้อหมดร้อน โอ้โหถอดเสื้อแล้วร้อน ปาไปเล่นกัน เอาชุดนี้ไป
ถ้าเมียกูบอกเปรี้ยวแล้วต้องแดกกันไปแล้วนะ
ไปเปลี่ยนรองเท้าแตะในรถก่อน
แล้วทั้งชุดก็ได้แต่พี่ว่าพี่ทั้งชุด
ไอ้พักเล่นไปทั้งชุดแต่เอารองเท้าผ้าใบออก
โอ้แม่ทุ่งอย่างเงี้ยมันแหกออกยากอ่ะ หนูหนูหนูแหกไม่ถนัด
พวกสาววิทยุมากิน
ครั้งที่แล้ว
เตะเลยลูกเตะเลย เตะเลย เออเตะเลยโชว์หน่อย เอาเดี๋ยวให้รถไปก่อน เอาดิรถไปแล้วเตะเลยดิ เอาเตะดิ เอาโชว์หน่อย เอา ไม่ไม่เตะทำไม
ตีมันจะปึ๊บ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 
เอาได้จ้ะ
เอามาหันหน้าเข้าหากันมันติดกัน
รอบที่แล้วเราคือตัวหลอกไง
กว้างอันนี้เข้ามาเพิ่มอีกเหรอหรือว่า
ใช่เข้ามาเพิ่มไง
อ๋อมีมาเพิ่มอีกเรื่อยๆ ไม่ต้องหั่นใช่ไหมสรุป
จะบอกว่า
แต่จริงๆไม่ต้องหั่นก็โอเคนะ
เมื่อก่อนเนี้ย
น่ารักออก
สีสันแบบนี้นะหนูทำกันแบบสีเข้ม สีเข้มหมายว่าไม่
นี่เขามากันเพิ่ม ว้าว
ทำไมลูกดีมากทำอะไรวะ เหมือนฟังน้าปางพูดอะ
ฟังออกไหมกวาง
ไม่ออกมึง
จริงๆเป็นภาษาอะไร ไม่ไม่ใช่พม่านะ หรือว่าเป็นเป็นเป็นชนเผ่าเขานั่นแหละใช่ไหม กะเหรี่ยงอ๋อ
การนี้ระวังนะเลยละ
เขาก็จะเป็นชนเผ่าเขาเรียก
ใช่ไหม
ชนเผ่าปากายอ
อันแต่แต่อันนี้ก็อยู่ในเขตของเขตของเพชรบุรีไหมกวาง เพชรบุรีเนาะเพียงเนาะอันนี้
อยู่ที่ครูแมนถามครูแมนดู
เฟิร์สถอดรองเท้าแตะหรือยัง
โอ้เวลามันสุกมันสุกไวอยู่นะเนาะพี่เอกเนาะ
พี่เอาน้ำตาลเทใส่นี่
แล้วเอารองเท้าไว้ไหน
เอาน้ำตาลเท
เอาเท้าเอา
ทำไมพอย่างไปติด
เออไวไว
ใครพาลูกหลานไป
จ้าเอ๋จับมือหน่อย สวัสดีครับไม่จับเลย
อันตรายนะ
ใครพาลูกหลานไป เหรอ เหรอพ่อพาไปเหรอ
โอ้มันยังไม่มีใครชิม
พอแล้วพอแล้วหั่นลูก หั่นลูก
เพราะพี่แมนบอกว่าใส่ไปเลยไม่ต้องหั่น
เดี๋ยวมาชิมบ้างนะ
หั่น
ได้ครับ
น้ำตาลหวาน
เออ
อ๋อใส่นมอย่างนี้เลย
แมนก็ไอ้นี่ไป
แต่แบบนิดหนึ่งอ่ะ
สุดไปของแมนก็สุดไป ต้องทำตามพี่คุณนะ
ลูกทุ่ง ถุงอ่ะ เดี๋ยวนี้ร้อยใบ
อ่า
ร้อยหนึ่ง
บาท
อ่า
เกือบร้อยหนึ่ง
แล้ว
มันถึงได้บอ
แพง
เมื่อก่อนแค่หกสิบบาท
กว่า ฉันก็เลยต้องซื้อแบบแนวนี้มา อันนั้นไม่ไหวจริง
นะฉันว่ามัน